เอาเลยครับวันนี้ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ moto news นะครับผมในวันนี้ก็มีข่าวสารและสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกแล้วนะครับหรือได้ฟังกันอีกแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามนะครับจะไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆนะครับจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยวันนี้ผมจะมาเผยโฉมหน้า Fiat Strada สองพันยี่สิบเอ็ด กระบะไซส์เล็กใหม่นะครับก่อนเปิดตัวจริงๆนะครับผม Fiat Strada นะครับเป็นกระบะรุ่นใหม่ที่มีสี่ประตูมีตัวอักษรไฟขนาดใหญ่ประทับอยู่กลางกระจังหน้าขนาบข้างด้วยไฟหน้าอันโฉบเฉี่ยวและไฟเดย์ แอล อี ดี รายละเอียดของห้องโดยสารและรวมไปถึงขุมพลังจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแบบ Firefly ความจุ หนึ่งจุดสาม ลิตรให้กำลังแรงม้าสูงสุดหนึ่งร้อยเก้าแรงม้าแรงบิดสูงสุดหนึ่งร้อยสามสิบเก้านิวตันเมตรอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นเครื่องยนต์ Fire Evo ที่มีความจุ หนึ่งจุดสี่ ลิตร สี่สูบบล็อกเดิมส่วนรุ่นเริ่มต้นให้กำลังแรงม้าสูงสุด แปดสิบห้า แรงม้าโดยทั้งสองรุ่นนี้จะให้เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดโดยจะมีการเปิดตัวรุ่นเกียร์ ซี พี ที ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยจะใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตร และ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวโดยภายหลัง Fiat จะมีการจำหน่าย Strada ใหม่ในอเมริกาใต้และอเมริกากลางเป็นหลัก จากมีความนิยมรถกระบะขนาดเล็กที่มีอยู่สูงสุด ในขณะที่ตลาดอื่นๆ ทั้งอเมริกาเหนือ ออสเตรเลีย ยุโรป รวมไปถึงเมืองไทย จะมีความนิยมรถกระบะที่มีพลังมากกว่านั้น ซึ่งเน้นการบรรทุกขนส่งและตะลุยไปทุกที่ได้ ส่วนห้องโดยสารนั้นหรอครับผม ผมยังไม่ทราบนะครับผม ผมได้ข่าวว่าห้องโดยสารก็กว้างพอสมควรนะครับผมในรุ่นนี้ ส่วนวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ถ้ามีข่าวสารและสาระดีๆ ผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแน่นอนนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนด้วยนะครับ